สำหรับการโคจรโยกย้ายดวงดาวในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในรอบนี้เนี่ยวันพุธที่สองกรกฎาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีจะมีดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ เป็นตำแหน่งเกษตรนะครับ อันนี้จุดที่หนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีการโคจรโยกย้ายคือ วันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลาตีสามนาฬิกาสิบแปดนาทีดาวอาทิตย์จะเป็นมหาจักรเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งจุดนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกบทกลอนหนึ่งละวิเมษและกรกฎจะมียศลือขจร เป็นดาวยงยศอีกดวงหนึ่ง ถือว่ามีกำลังมีตำแหน่งหน้าที่ ซึ่งตัวมหาจักรในตำราเขาบอกว่าฝากตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง เรียกง่ายๆว่าหนักหนานะครับ หรือว่าโหดหน่อย ผาดโผนหนักหนาน่ายำเกรง และสุดท้ายยศพิ้งเพลงจึงมีให้ดีใจ ก็พอดาวพระศุกร์เป็นเกษตรปุ๊บดาวอาทิตย์ตามไปเป็นมหาจักร ในวันเดียวกันต่อมาคือวันเสาร์ที่สิบเก้ากรกฎาคม มีดาวย้ายสองดวงพร้อมกันคนละเวลา ก็คือตอน หกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเป็นดาวพระเกตเข้าสู่ราศีมิถุนธาตุลม และหลังจากนั้น เก้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีดาวพระพุธโคจรเป็นเกษตร มีตำแหน่งมั่นคงเข้าอีก นั่นแปลว่าดาวพระศุกร์เป็นเกษตร ดาวอาทิตย์มหาจักร แล้วก็ตัวของดาวพระพุธก็เป็นเกษตรเข้าไปอีก แต่ตัวของพระเกตเนี่ยบางตำราเขาก็บอกว่าเมื่ออยู่ราศีมิถุน ราศีกุม ราศีสิงห์ ราศีธนู ถือว่าเป็นมหาอุด ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีอีกในเดือนนี้ หลังจากนั้นก็มาถึงในช่วงของสิ้นเดือนคือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เริ่มต้นเนี่ยตอน สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีดาวพระศุกร์จะโคจรเข้ามาราศีมิถุน นั่นแปลว่าในเดือนนี้เนี่ยมีดาวพระเกต ดาวอาทิตย์ ดาวพระพุธ ดาวพฤหัส ดาวพระศุกร์อยู่ที่ราศีมิถุน ห้าดวง และ เวลาต่อมาก็คือ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีดาวอังคารจะโคจรสู่ราศีกันเป็นมหาจักร ตัวอังคารเนี่ยเขาก็บอกว่าภูมิเมษและสิงห์กัน คือดาวอังคารอยู่ราศีเมษราศีสิงห์กับราศีกันเขาเรียกภูมิเมษและสิงห์กันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีอนันต์ก็คือความมากมาย นะครับศักดิ์คือยศถาบรรดาศักดิ์ศรีคือเกียรติยศต่างๆมีชื่อเสียงเงินทองต่างๆจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีก็ถือเป็นดาวยงยศกฎเกณฑ์พิเศษอีกนั่นก็แปลว่าดาวอังคารก็โคจรเป็นมหาจักรอีกเท่ากับการย้ายในรอบนี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่มีดาวเป็นมหาจักร เกษตรนะครับค่อนข้างจะเยอะหรือพระเกศบางตำราก็เป็นมหาอุด ในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในมุมที่ค่อนข้างจะดาวมีกำลังเยอะดังนั้นจะส่งผลต่อ สิบสอง ลัคนาราศีอย่างไรเนี่ย มารับชมกันได้ในคลิปต่อไปกันเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันมีจุดดีกับจุดเสียหลายเรื่องหลายราวนะครับ เอาแหละอันดับแรกก่อนเลยเนี่ย เขาบอกดาวราหูเนี่ย เป็นเกษตรเรื่องของมุมมรณะอาจจะข้อดีคือได้ถิ่นฐานที่ดินมรดกตกทอดเงินทองก็ได้เป็นเรื่องของมรดกตกทอดมีแนวโน้มมันได้แต่อีกมุมนึงคือระมัดระวังนะครับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไปข้องเกี่ยวเช่นผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นต้องไปดูลงดูแลเอาใจส่งเอาใจใส่กันหน่อยเอออย่างเงี้ยผมว่ามีแนวโน้มอย่างนี้หน่อยนึงหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูอาจจะมองหมางเมินเราไปสักหน่อยในช่วงเวลาหนึ่งนะครับในเดือนนี้ก็ขอให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาไว้ก่อนอดทนใจเย็นๆนิดนึงแต่ในเดือนนี้ที่เด่นถามว่ามีเรื่องเด่นไหมมีเงินเงินทองทองเนี่ยดาวอาทิตย์โคจรทับดวงชะตาเนี่ยผมว่าเป็นดาวยงยศด้วยนะครับรวิเมษและกรกฎจะมียศลือขจร เงินเงินทองทองคุณผมว่าเดือนนี้พุ่งมีแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างจะดีแต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเช่นอยู่ดีเคยแบมือขอปึ๊บขอเงินครับได้มาเลยเจ้านายครับแบมือของบขอทุนได้มารอบนี้ต้องทำโปรเจกต์ทำโครงการทำเสนอซะหน่อยเขียนแผนธุรกิจเขียนแผนงานมีเรื่องให้เหน็ดเหนื่อยซะหน่อยแล้วเดี๋ยวเงินก็จะค่อยลอยมาเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่ต้องเหนื่อยหน่อยแล้วดีไหมดีนะครับอยู่ในมุมทิศทางที่ค่อนข้างจะดีเลยแหละแล้วก็ต้นเดือนเนี่ยตั้งแต่วันที่สองเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์เป็นเกษตรเจ้าเรือนลาภโอ้โหเรื่องลาภเป็นเกษตรเงินทองก็วิ่งทับตัวเดี๋ยวถูกหวยรวยเบอร์อีกจนได้นะมีเรื่องไม่คาดคิดมีโชคลาภต่างๆและความรักที่ผ่านมาโอ้โหเป็นมรณะมนาอาจารย์ แหมมันแห้งเหี่ยวห่อเหี่ยวใจไม่ค่อยดีเอ้ยเดือนนี้ดีนะครับเขาบอกในเดือนนี้เรื่องของความรักเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะ อยู่ในมุมดีสดใสงดงามถ้าเป็นไปได้เขาบอกว่า เป็นคู่ครองคนรักที่ทำเกี่ยวข้องกับน้ำเช่นอยู่บ้านบ้านอยู่ใต้อยู่เกาะหรือหรือว่าอาจารย์แหมไม่ใช่ใต้ได้ไหมพอดีเขาเป็นเจ้าของเกาะมาลดีฟอย่างนั้นก็ได้นะครับหรือว่าอยู่เกาะเคแมนเอาเหอะที่เป็นเกี่ยวข้องกับเกาะเกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำก็ดีอย่างน้อยเนี่ยมันเหมาะกับดวงชะตาในช่วงเวลานี้หรือคุณอาจจะบอกโอ้โหช่วงนี้บางคนไปท่องเที่ยวนะครับไปเจอมรสุมดูเหมือนไม่ดีโอ้โหคนไม่ค่อยไปที่ไหนได้บินระหว่างขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวเกาะฮ่องกงสิงคโปร์เพราะช่วงมรสุมลดราคานี่กลับไปเจอแฟนเป็นแอร์โฮสเตสเป็นนักบินกัปตันนะเป็นสจ๊วตกลับดีเข้าอีกเป็นไปได้นะครับอย่าไปได้มองอย่างนั้นเพราะว่าราหูมรณะมันให้มันให้คุณไปที่ไกลๆกลับดีอย่างนี้ก็ได้เรื่องของงานเป็นยังไงเอเรื่องของงาน ผมว่าเงินเงินทองทองจะเข้าแต่งานที่ดีกับคุณต้องเป็นงานที่โชว์ศักยภาพฝีไม้ลายมือถ้าเป็นโบราณสมัยก่อนเขาเรียกเหมาะกับงานเครื่องยนต์กลไกช่างซ่อมแสดงฝีไม้ลายมือคนอื่นซ่อมรถไม่ค่อยหายมาถึงคุณโชว์เคาะเปาะเดียวเปลี่ยนน็อตเบอร์สิบแปดประแจเปาะเดียวงัดปึ้งหายอาการงานขาดเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมาอย่างนั้นมาเป็นแนวอย่างนี้ซะมากกว่ามันจะได้มาเรียบเรียบนิ่มๆมันจะไม่อย่างนั้นมันจะมีมาแนวอุปสรรคปัญหาที่คนอื่นแก้ไม่ได้แต่คุณทำได้และให้คุณแสดงฝีมือยุคสมัยใหม่อาจจะเป็นนักพัฒนาโปรแกรมพัฒนาระบบเขียนวงเขียนเว็บ คนอื่นเขียนแล้วมีบั๊กติดติดขัดขัดแต่คุณเคาะโป๊ะเดียวลื่นปื๊ดมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นเรื่องจังหวะเวลาจริงๆเพราะดาวอาทิตย์ทับดวงชะตามันเป็นชื่อเสียงลือกระจรดาวงานของคุณเนี่ยก็ภูมิเมษและสิงห์กันจากอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีก็อยู่ในมุมทิศทางที่ดีผมว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีของคุณแต่ถามว่ามีจุดที่เสียไหมอย่างที่เตือนไปต้นคลิปยังไงชาวลัคนากรกฎถ้าระวังอย่างที่เตือนไปในช่วงแรกได้ผมว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณทั้งเดือนเช่นเดียวกันยังไงก็ขออำนวยอวยชัยให้ชาวลัคนากรกฎดีแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับ ก็เข้าสู่ปีที่ สิบห้า แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรือพ่อค้าต่างๆนะครับ ให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆ ที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมด แต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆ อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริ อาจารย์พระพุทธพยากร อาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
เราก็คิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆ จะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับ พื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร รายละเอียดเบื้องต้นนะครับ เราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับ เรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกัน ที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับ บรมครูต่างๆ จะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับ เพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ